ดกคักดกแน่บักนาวก็ได้มึงเด้อ ใบก็แทบสิบ่มี มีแต่หน่วยเลยพี่น้องเอ้ย บักนาว เออ
เออ บักนาวเดี๋ยวไปทำต้นที่มันบ่ตายนี่
มันก็จ่งไว้ล่ะเนาะ
แต่นั่นล่ะ อันนี้กำลัง
พุ้นน่ะ
เออ
ดกคักดกแน่
เออ พูดเบิ่งเราฟันมันลง
แหนงทางนั้นมันนั่น
เดี๋ยวมันไปมันลงเดี๋ยวเรา
เออ ก็เลยสิตัดออก จ่งไว้ทางที่มันบ่ทันได้ตายเนาะ
เดี๋ยวไปพุ่นบ่ตาย
มือมันบักโบโบโบ โบโบพี่บ้า
เสียดายมึงเด้อ มีแต่หน่วยกากซากอยู่
กินเขาแล้วหากำลังตายบักโบพี่บ้า
แม่นว่านั่น
พุ่นมันโค้งไปเลย
ตัดโลดเพื่อซึ่ง
เออ
เออ จ่งไว้ อย่าตัดเบิดเด้อ
แล้วจ่งมานั่นน่ะ เด้อนั่นน่ะ เอาขึ้นไป
เออ เออ ตัดแต่งแต่ทางนี้เนี่ย มันใบหล่นหมดแล้วเนี่ย
เออ
มึงเดินหน่วยกากซากอยู่พี่น้อง
เบิดแล้ว
เออ แม่นความเจ้าล่ะ เพราะว่ามันกินบ่ทันหน่อยอยู่ว่า เสียดาย
เจ้าเขาไปเก็บพุ่นเลยป่ะน่ะ
เออ เก็บเอาทางพุ่นกัน เพราะว่าที่คั้นนั่นน่ะมันแช่ไว้ จะว่ามันสิเสียบ่
บ่ เจ้ามี
เนาะ ก็สิแช่ตู้ไอติมนะ
นั่นแหละ เจ้ามีตู้แช่
เออ เออ
เจ้ามีตู้แช่ก็ข่อย
ข่อยเสียดายนะ ประมวลว่า
เออ
สิคั้น ดกคักดกแน่พุ่นน่ะ หน่วยต่อหน่วยเลยพี่น้อง สิคั้นเอาน้ำแช่ตู้ไอติมไว้เลยนะ แช่แข็งไว้เลย
ว่าแต่เขาสิหล่นโขกเขกโขกเขก
โอ้ย เสียดายเนาะ มันตะหึงนะต้นเนี่ย
โอ้ ตะหึงบู
ย้อนอยู่เนาะ มันหลายปีแล้ว
เออ เก็บเอา
ฟันปูมาเก็บ
จะฟันโลก ข่อยบ่ทันได้เข้าไปใกล้ดอก
บ่ หมู่เราฟันแล้วเนี่ย เออ นั่นน่ะ
เนี่ยแถวเนี่ย
เออ เราฟันออกแล้วดิ งาหมู่เนี่ย
บ่ทันได้ดึงงาอะไร
เออ บ่ทันได้ดึงงาออกเลย
โอ้
เก็บกองไว้ถ่ายที่เตียงเจ้าค่อยเอา
ดกคักดกแน่
ตายยังไงก็ว่า
เนาะ มันยังมาดกแท้น่ะ เพิ่นปลูกไว้
ติดบ่
ติดต้นหนึ่งว่ะ
ของขัดติดหมดเลย พอเลี้ยงนี่บ่ได้รดน้ำยาก
เบิ่งมันสิได้บ่ ปลูกไว้
โอ้ หัวเข่า
ปลูกหลายเที่ยแล้วเด้ บางน้ำไว้มาปลูกเด้บาง
โอ้ คืออีเบอร์น่ะ ปลูกบักกูด มันปลูกหลายเที่ยแล้ว ยังบ่ได้
มันคือบ่ได้น่ะเนาะ เป็นนำหยัง
มันจักมันเป็นนำหยังแล้วว่า บัดเห็นเพิ่นปลูก ว่าเพิ่นง่ายๆ มันบ่แม่น
เพิ่นว่าปลูกง่ายคักเนาะ
ไปปลูกแล้วก็ผ่านไปเพียง
โอ้ย ค่อยเซ็ง
คือว่าข้อยอยากได้อะไรแฮงข้อยปลูก
อันนี้ก็มีแต่หมู่ข่อยปลูกไว้ได้นี่
เซ็งแล้ว
เบิ่งว่าบักกูดน่ะก็เงือด
นั่นแหละคิดดูตอนแล้วก็ปลูกร้อยก็ปลูกต้นไม้หลายเนาะ
ปลูกแต่ว่าจักต้นแล้วก็ว่าเป็นมันว่าด้วย
มันมีน้ำเบิดนี้นี่น้อยๆนี่ก็มีน่ะน้อยๆเนี่ยมันนี่นี่ก็มีน้ำนี่น่ะ
เออนางว่านั่นด้วย เออ ข้อยแค่ว่า
แม่นว่าบ่มีเนี่ย
มันมีน้ำคั้นเอา
ใส่ขวดไว้
พวกเจ้ามันมีตู้แช่นะก็ข้อยว่าเจ้า
ก็สิแช่ใส่ตู้ไอติม
เสียแล้วมันขาดแล้วน้ำ
มีแช่มาเก็บเอาไปซั่นดอก เรามี ถังใหญ่ซั่นดอก
เสียดาย
เสียดายเด้อ
นี่คือว่าเขาว่าคนก็ มันแบบมันกินนี้
โอ้ย
หลาย
เอิ้น ตักฟันแล้วดึงออกไปเก็บเอาตรงมันฟ้องไปทั่วทีปทั่วแดน
มันเตรียมร้อนหมดแล้วเนาะ
เออ อีเบอร์บอกว่าถากหม่องมันจอถากได้ดื้อมันอยู่ไหนเนาะ
เออ
มันเข้าไปถากบ่ได้ แบบนี้มัน คาหนามน่ะ
ตามองบ้งนั่น
มันเป็น
นั่นสิแล้วอ่ะ
เออเป็นน้ำคือยางบักกอกอะนะ
โอ้ย
แต่ว่าเรา
อีเบอร์ว่าเจ้ามีดถากถากในมัน อยู่ไหนมันเข้าไปบ่ได้ซั่นเนาะ ตรงงานนี่หักแล้ว
เนี่ยขาดแล้ว
เออ นะ
ทำมือดี
ปิดอันนี้ค่อยกัน
ถึงหน้าหนาวมันก็คือ